ก็ยังคิดว่าแบบแม่งแกล้งกูเว้ยแบบไม่มีใครกูไม่เชื่อเอางี้ดีกว่าเพราะว่าเราไม่เคยเจอัเลย
ทานอาหารเช้าด้วยกันนะคร บ
เออเออเออจนแบบมันแม่งเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณห้ารอบเว้ยจนแบบสุดท้ายกูกดปิดวิทยุ
กินไข่ดาวครับอร่อยมากฝีมือแม่ทำเอง
ปิดเลยปิดปิดเลยเพราะว่าแบบ
<laughs>
ก็คงกลัวกันแหละอะไรเงี้ย
อร่อยไหมล่ะอร่อยไหมครับ
อ่าแล้วก็โอเคขับรถติดหน้าระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรก็แยกย้ายกัน
กินข้าวไข่ดาวอาหารตอนเช้า
ผมก็แบบขับรถของผมกลับคอนโดใช่ปะ นี่ไม่ได้อยู่คอนโดที่อยู่ปัจจุบันนะเป็นคอนโดเก่าผมอยู่คอนโดมาอยู่ประมาณสองปีไม่เคยโดนยามทักเลยสวัสดีครับอะไรเงี้ยไม่เคยโดนทักเลย
กินเลยครับผม ไข่ดาวไข่ดาว
วันนั้นอยู่ดียามเดินมาบอกว่าไปไหนกับเพื่อนมาเหรอครับ
อืมอร่อยจุงเบยอ่ะ
กูกลับคนเดียวแล้วเป็ดกลับคนเดียวเว้ย เฮ้ยจริงเหรอ จริงจริง
อืม อร่อยจุงเบยอ่ะ
ตั้งแต่สองปีเป็ดอยู่มายามไม่เคยทักไม่เคยคุยไม่เคยถามส้นตีนอะไรกูเลยแบบสารทุกข์สุขดิบกูไม่เคยถามแต่วันนั้นยามแม่งถามและทักว่ามากับเพื่อนเหรอ
อุ้ยร้อนใช่ไหม อ่ะมีน้ำอยู่เหรอลูกน้ำอยู่
เป็ดก็ถอยรถเลยเว้ยตอนนั้นเป็ด
แม่
ครับ
กำลังจอดรถใช่ป่ะเป็ดไปจอดอยู่
เลิกสักทีดิ
เลิกอะไรครับ
ตรงแบบใกล้ๆคอนโดเป็ดถอยเลยเว้ย
เลิกกันดิดิ
เอาเหรอ
ถอยแล้วก็แบบไปจอดที่หน้าศาลพระภูมิเลย
อ่ะก่อนจะเลิกอ่ะ ผมต้องสวัสดีครับด้วย
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบแม่งช่วยไหมแต่ในใจเราอะคิดว่าแบบ
สวัสดีค่ะ
เออศาลพระภูมิมันน่าจะเป็นแบบสิ่งปกป้องคอนโดอ่ะแบบสิ่งปกป้องแบบ
โอเคเยี่ยมมาก สวัสดีค่ะ
เขาได้อย่างนั้นเขา
ทานข้าวเช้าค่ะสวัสดีค่ะ
เป็ดเลยไปจอดหน้ารถหน้าหน้าตรงนั้นเลยเว้ย